สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ CRF 250 Rally นะครับผมแพ็คคู่นะครับผม มาชมคันแรกเลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็น CRF Rally ปี 17 นะครับ 17 ทั้ง 2 คันนะครับผม คัน Red Bull ก็ 17 นะครับ สีก็เดิมๆเลยครับคันนี้ สภาพ สวยๆนะครับ สีถังนะครับใสๆนะครับเงาๆนะครับผม คันนี้ทุกอย่างเดิมๆนะครับ เครื่องนะครับแกนโช้คนะครับใสๆนะครับเหมือนกระจกเลยนะครับผมแกนโช้ค ล้อ DAD Japan หน้าหลังนะครับผม ท่อเดิมนะครับวันนี้ โช้คก็เดิมนะครับติดสติกเกอร์อาร์ม นะครับผมสติกเกอร์นี้ แล้วก็แกนโช้คนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม
แถมยางพร้อม
เดี๋ยว
โอ้เนี่ย
ไมล์คันนี้อยู่ 12,864 กิโลนะครับผม ตัดเครื่องครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมเงียบๆนะครับผมไม่12,000เครื่องเดิมโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ซ้ายขวาออกนะครับผม ออกหมดนะครับแต่ ดังนะครับ ไม่12,000นะครับผมเครื่องจำ เครื่องดีปานออกศูนย์นะครับผม สติ๊กเกอร์ อาร์มนะครับต่างๆยางเปลี่ยนใหม่นะครับผมยางปี 22หน้าหลังนะครับ ยางใหม่ยำอ่องเลยนะครับผม วิ่งยังไม่ถึง100 โลนะครับ ยางหน้าหลังนะครับผม รถสวยๆนะครับ ทุกอย่างครบนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาชมคันนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น แรลลี่นะครับ250เหมือนกัน ปี 17นะครับ
หน่อยมาเฮ็ดงานเหมือนเฮ็ดงานอย่างเงี้ยเด็กหน่อย
คันนี้ก็ยางหน้าใหม่เหมือนกันนะครับผม ยางหลังใหม่เหมือนกันนะครับ ของแต่งก็จะมีท่อสูตร MMF นะครับผม สติกเกอร์เรดบูทั้งคันนะครับ นี่ติดใหม่ครับติดนะครับผม โช้ค แกนโช้คก็ใสๆเหมือนเดิมนะครับผม เครื่องก็เดิมๆครับไม่เคยแกะ เปลี่ยนแต่น้ำมันนะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับ สติกเกอร์ติดอาร์มยังอยู่นะครับคันนี้โช้คเดิมช่วงล่างดีนะครับ
บ่ต่อยมัน
เครื่อง250 6 สปีด นะครับผม พัดลมมะนงมะน้ำใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่อยู่ 22,204 กิโลนะครับผม ตัดเครื่องนะครับคันนี้เป็นท่อแต่งนะครับจะดังหน่อย ก็ไม่ถือว่าดังมากครับเป็นดังนุ่มๆนะครับเสียงลั่นๆ ก็ ประมาณนี้นะครับผม สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับผม ประมาณนี้ครับสติ๊กเกอร์รอบคัน ท่อเสียงนุ่มๆนะครับท่อนุ่มๆ อันนี้พร้อมลุยเหมือนกันครับ ไม่22,000นะครับผม เดี๋ยวเทสไฟเลี้ยวก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับออกสองข้างเหมือนกันนะครับผมไฟเลี้ยวติด หน้าหลังนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับผม ติดนะครับ ปกติ เดิมๆเลยนะครับผมระบบไฟต่างๆมีแต่งภายนอกสวยงามนะครับผม กับคันนี้จะใส่สเตอร์ใหญ่ขึ้นนะครับผม เอาแรง torque นะครับ torque หนักๆนะครับผมสเตอร์เบอร์50นะครับผมสเตอร์เดิมจะเป็น รู้สึกคันนี้น่าจะเป็น45นะครับผม ก็มีไว้ขี่2คันนะครับคันนี้ขี่ตามทุ่งนานะครับผมท่อลั่นๆ torque เยอะๆนะครับผมคันนี้ก็ใช้งานในเมืองนะครับ คันนี้ใช้งานในเมืองง่ายนะครับผมท่อเดิมๆเงียบๆ ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับผม คันนี้พร้อมขี่นะครับเดินทางไกลสบายนะครับผม
กระบี่อ่ะ กระบี่ออกสองขั้นน่ะ
ครับสำหรับคันนี้ก็เปิดราคาไว้ที่นะครับผมคันนี้นะครับ เรียกว่าคันที่1นะครับเราจะให้อันนี้เป็นคันที่2นะครับผม คันที่1ก็จะเปิดราคาไว้ที่ 109,000 บาทถ้วนนะครับผม 109,000 บาทถ้วนนะครับ ก็สนใจติดต่อตามนี้นะครับผม 092-500-292 นะครับ Facebook Auto Used Car นะครับผม อันนี้เดิมๆนะครับ สี เดิมๆนะครับแทบไม่มีรอยนะครับผม สภาพ ดีมากนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะนะครับ109,000 บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อีกคันนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น CRF Rally 250 ปี17เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ไม่จะเยอะหน่อยครับไม่22,000ไม่22,000นะครับ สติกเกอร์ Red Bull ทั้งคันนะครับผม รถก่อนนี้ก็เครื่องแจ๋วเหมือนกันนะครับผม ซีลโช้คก็ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมใสๆนะครับ แกนโช้คสองข้างนะครับ เครื่องก็ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่22,000ไฟติดครบหมดนะครับผม สีก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็เปิดราคาถูกๆนะครับผมคันนี้ เอาไปใช้กันนะครับเล่มชุดโอนครบทั้งคู่นะครับผมย้ำนะครับมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ตอนยวนเกษตรนี่ละ
คันนี้ก็จะเปิดไว้ที่85,000 บาทนะครับผมคันนี้คันที่สองนะครับ 85,000 บาทพอนะครับผมเล่มชุดโอนครบนะครับถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีเลขตรงเลขต่อแน่นอนครับรถผมเช็คมาทุกคันนะครับผม เลขเดิมนะครับทุกอย่างเดิม ไม่แท้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม คันนี้ 85,000 บาทคันนี้ 109,000 บาทนะครับผม ราคาไม่รวมส่งนะครับแต่ค่าส่งคิดตามจริง ส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม ครับสนใจโทร 0926500292 นะครับ ออโต้ยุทธคาแฟนเพจ Facebook นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ